หมายความว่าอะไรครับ
เขาที่เขาเจาะหนังนะคะ
ไม่ใช่อ่าไม่ใช่อ่าหนังตะลุง
หนังโนราตัวตัวไอ้นั้นอ่ะอ่าตัวตัวไอ้เท่ง
เออหนังตะลุง มาตรังไม่หนังโนราคือว่าการแสดงศิลปะเนี่ยบ้านเราที่ดังๆก็คือหนังตะลุง หนังตะลุงอยู่ที่กันตังเนี่ยเจ้าดังเลย
ใช่ไหมคะ
เวลาเขาออกงานออกอะไรบ้านเนี่ยก็มันต้องจ้างหนังตะลุงที่นี่ไปไปแสดง
โอ้
เหมือนแก้บนถูกหวยโนราเหมือนกัน เวลาจะเคยถูกหวยเคยจัดบ้านใหม่อะไรเคยก็ต้องต้องใช้โนรามา แต่ต้องเป็นโนราที่ดัง
ที่ที่
แต่นี่มาเล่าเรื่องโนโนราให้ฟัง โนรานี่ก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยจะมีเจ้าเมืองอยู่เจ้าหนึ่ง นะก็เรียกว่าพญาสายฟ้าฟาดเป็นเป็นโนราเป็นเป็นไม่ใช่เป็นโนราเป็นเจ้าเมือง แล้วอ่ามีคุณคุณแม่เขานี่คุณอ่านนทองสำลีเนี่ย อ่าศรีมาลาพระไปศรีมาลาก็คือว่าเป็นมเหสี
ไปเลย
แล้วก็เขากำเนิดลูกลูกออกมาคนหนึ่ง นะเป็นผู้หญิงที่สวยมาก นะครับ แต่ว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับลูกกษัตริย์เขาห้ามให้รำ
ลำโนรา
ห้ามรำห้ามแสดงแต่ว่านางเป็นคนที่ชอบรำมาก แล้วนางก็นิมิตขึ้นมาว่าท่ารายรำของนางเนี่ยตามจินตนาการก็คือว่ารำได้สิบสองท่า
ไม่มีใครลำมาก่อน
เออไม่มีใครรำมาก่อนไม่มีการโนรากำเนิดนะนะ เมืองเจ้าพระยาเมืองสายฟ้าฟาดอยู่พัทลุงนะต้นกำเนิดเขา
เพราะว่าใช่
อ่าใช่ใช่เมืองอยู่ที่เกาะสีชังนะพระยา ระหว่างระหว่างวันนั้นเนี่ยนะครับ พอนางเนี่ยชอบรำพอรำแล้วเนี่ยก็เกิดว่า ฮะเขาห้ามรำแต่ว่านางก็แอบรำเรื่อยๆอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนางจนนางตั้งท้องครับ ตั้งท้องเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตั้งท้องโดยที่ไม่มีสาเหตุ
แล้วไม่เพราะว่าเขาไม่มีมั้ง
กษัตริย์ เออ
ไม่มีแฟน
กษัตริย์ก็เลยว่าเจ้าฟ้าเจ้าสายฟ้าฟาดเนี่ยก็เลยบอกว่า เฮ้ยตั้งท้องได้ไง
อ่า
เป็นลูกเขาเสื่อมเสียก็เลยขับนางออก
นางออก
ออกจากเมืองแล้วลอยแพไป
ออกจากเมือง
ลอยแพนั่งแพไปจนนางเนี่ยนะไปตามกับบุตรไปตามยถากรรม นะครับแล้วก็นางก็ไปติดเกาะเกาะหนึ่ง นะครับแล้วนางก็กำเนิดลูกชายขึ้นมาเป็นลูกชายก็เรียกว่า พระสิงห์ขุนนะนะ นะแล้วก็พอเป็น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 ผู้ชายแล้วก็แม่เนี่ยด้วยความเป็นนักรำก็ถ่ายทอดวิชาความรู้ตรงเนี้ย
ให้ลูกชาย
ให้กับไอ้ลูกชายเรา แต่ลูกชายคนนี้ก็ไปรำจนดัง
ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งครับเจ้าเมืองพญาสายฟ้าฟาดเนี่ยก็เลยว่า
เจอใช่ไหม
อ่าก็เลยว่ามีงานใหญ่อยู่
ก็จ้างมาเชิญมา
ก็เลยเชิญ เชิญวงนี้เนี่ย
อ่า
มาไร่รำ
ชัยภูมิ
พอเมืองนี้มาไร่รำเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าเมืองรำแล้วก็ลูกหลานของเขามีศักดิ์เป็นหลานไงพอลูกอ่ะก็มารำจนเห็นเจ้าเมืองเนี่ย
อ่า
เห็นเห็นแววว่าทำไมรำได้สวยแล้วก็ละไม้คล้ายคลึงกับ
กับลูกสาว
กับลูกสาว
ที่หา
ก็เลยว่าสืบมาสืบมาก็เป็นหลานตัวเองมารำต่อหน้าพระพักตร์
อ๋อ
นะก็เลยมอบ นะครับพอด้วยก็เลยมอบ
บุอะไรนะที่เขาเรียกว่าอะไรเชิดเชิดเชิด
อ่าเขาอยากเชิดเชิดเชิด มอบให้กับ
หลาน
หลานเลย อ่าก็เลยว่าเครื่ององค์ของโนราเนี่ยมาจากเนี้ยก็คือว่าเป็นกษัตริย์ทั้งนั้นเลย
เพราะว่าที่จริงเราต้องพัทลุงเนาะ
อ่าพัทลุงนะพัทลุงนะนี่คือนี่คือ
อ๋อกันตังนี้ก็
นี่คือเรื่องราวของ อ่านะครับเรื่องราวของโนราต้นกำเนิดอยู่ที่พัทลุงนั่นเอง
นะพี่หน่วยกินลูกชิ้น
จ้า
อ่า
ปลา
จ้า
อ๋อนะครับ
แล้วน้ำเราอยู่ไหนฮะเนี่ยอันนี้น้ำใครเนี่ย
น้ำ
อยู่ที่ฟังไปคือเรื่องเล่าของโนราครับ เรียกว่าโนราหรือมโนรา
ของเราวางไว้แถวๆนี้นะ
โนราคำใต้มโนราคือคำกลาง ครับ
โนราครับ